ผู้หญิงอยากเล่า Top Secret เมาเรื่องลับ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ เรามีตัวช่วยดีๆ มาบอกเรื่องข้อมูลกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศของเรานะมีการเก็บข้อมูลสถิติต่างๆนะคะ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาตินั่นเอง หรือว่าสสชนะคะ เราสามารถนำข้อมูลสถิติเหล่านี้ค่ะ มาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลสถิติอะไรมาบริการบ้างค่ะ วันนี้เราไปถามผู้รู้กันเลยนะคะ ต้อนรับคุณวันเพ็ญพูลวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะคุณวันเพ็ญนะค
คุณวันเพ็
ค่ะ
ะไม่ใช่เดือน 12 น้ำนองเต็ม
ญ ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตลิ่ง
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวันเพ็ญสักนิดหนึ่งละ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
กันว่าทางสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
มีบทบาทและภารกิจอะไรบ้างคะ
ค่ะ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเราเป็นหน่วยงานกลางของรัฐนะคะภายใต้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะเราเป็นศูนย์กลางข้อมูลสถิติและสารสนเทศของประเทศ
อืม
ค่ะ
เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนการพัฒนาประเทศนะคะ
อืม อืม
อืม
อ๋อ
ภารกิจหลักๆของเราแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านแรกคือด้านการผลิตข้อมูลสถิติ
อืม
ด้านที่2ก็คือการให้บริการทางด้านสถิติแล้วก็การบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศค่ะ
ค่ะ อืม
ในส่วนของการผลิตนะคะเราแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือการทำสำมะโนและการทำสำรวจนะคะในการทำสำมะโนเรามีอยู่4สำมะโนด้วยกันนะคะก็คือสำมะโนประชากรและเคหะ
อืม
สำมะโนเกษตรแล้วก็สำมะโนธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการ
ค่ะ
3สำมะโนเนี่ยเราจัดทำทุก10ปี
อืม
มีอีก1สำมะโนคือสำมะโนอุตสาหกรรมเราจัดทำทุก5ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นอกจากนี้เรายังมีการสำรวจข้อมูลต่างๆนะคะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเ
ค่ะ
ค่ะ
พื่อนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายและวางแผนปีหนึ่งเราสำรวจประมาณกว่า
อืม
20 โครงการ
ค่ะ
เรายังมีการสำรวจความคิดเห็น
อืม
อืม
ของประชาชนเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลหรือตามที่หน่วยงานต่างๆร้องขอมาค่ะเพื่อนำไปประกอบในการตัดสินใจแล้วก็บริการให้กับประชาชนทุกภาคส่วนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ อืม
มันจะมีอีกภาคหนึ่งก็คือภาคในส่วนของการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศไทย
ค่ะ อืม
ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสำนักงานสถิติแห่งชาติจึงต้องมาบริหารระบบสถิติประเทศไทย
อืม
ก็เนื่องจากว่าระบบประเทศไทยเป็นระบบกระจายงานท่านจะสังเกตว่าทุกกระทรวงทบวงกรมนะคะ
อืม
ค่ะ
มีการจัดทำข้อมูลของตัวเอง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเราเป็นหน่วยงานกลางในการจัดทำข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลที่จะมาใช้ร่วมกันได้จะต้องมีคุณภาพมาตรฐานนะ
อืม
อืม
คะที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
ค่ะ
แล้วก็ในปีนี้เองเรามีการที่จะทำในเรื่องของระบบทะเบียนข้อมูลที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Government Data Catalog
อืม
ท่านอาจจะสงสัยว่า Government Data Catalog เป็นอย่างไรดิฉันยกตัวอย่างเช่น สุภาพสตรีมีเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และท่านก็มีเสื้อผ้าสวยๆนะ
อุ๊ย
ค่ะ
คะคุณอ๋อมก็มี
คุณวันเพ็ญมองมาทางนี้
ใช่ค่ะ <laughs>
ค่ะ มองทะลุ
มากเลย
มีเสื้อผ้าเยอะมากค่ะอาจจะ
มองทะลุ
มองทะลุเลย
มีชุดสูทนะคะแขนสั้นแขนยาวสี
อ่า ค่ะ
อืม
นานาชนิดเลยค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าบางครั้งท่านก็หาเสื้อผ้าท่านไม่เจอ
ค่ะ อา
อ๋อไม่เจอ
จริงไม่ค่ะ
จริงๆอืม
จริงๆนี่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการทำในเรื่องของ Data Catalog ก็จะบอกได้ว่าท่านจะรู้ว่าท่านมีเสื้อผ้าอะไรมีสีอะไรบ้างเป็นแขนสั้นแขนยาวชุดสูทชุดราตรีไปงาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือการจัดระบบของทะเบียนข้อมูลนะคะแล้วก็ทุกภาคส่วนก็นำข้อมูลเนี่ยมาขึ้นทะเบียนนะ
ค่ะ
อืม
คะก็จะรู้ได้ว่าใครมีข้อมูลอะไรที่ไหน
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็บริการให้ทุกภาคส่วนใช้ประโยชน์ได้ และเป็นข้อมูลที่อ้างอิงในระดับประเทศได้นะคะ
ค่ะ อย่างข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะที่สำนักงานสถิติได้เก็บรวบรวมไว้ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราค่ะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะเรามีหลายช่องทางตามที่นำเรียนท่านว่าท่านสามารถ walk in ไปที่สำนักงานสถิติแห่งชาติที่เราตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการ
ค่ะ
อืม
เฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ
อืม
หรือท่านเดินไปที่สำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศส่วนใหญ่เราจะตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
ท่านสามารถเข้าผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ
อืม
และก็สำนักงานสถิติจังหวัดที่
ค่ะ
www.nso.go.th แล้วก็ท่านสามารถเข้าผ่านทางโซเชียลมีเดียเรามีทั้ง
ค่ะ
Facebook YouTube Instagram แล้วก็ Line Application นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะในเรื่องของ NSO Thailand of Thailand นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่ดีไปกว่านั้นนะคะท่านสามารถดาวน์โหลด
อืม ค่ะ
แอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า ThaiStat ผ่านมือถือ
อ๋อ
เราจะ
อืม
ค่ะ
นำเสนอข้อมูลในรูปง่ายๆ เป็นกราฟเป็นแผนภูมินะคะ
ค่ะ อืม
อ๋อเข้าใจง่ายเนาะ
ดูได้ง่ายค่ะ
ทั่วไทยได้
อืม
แต่ว่าถ้าท่านไม่สะดวกเพียงยกหูโทรศัพท์มาที่
เลย
ค่ะ อืม
021421234 เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการท่านค่ะ
ค่ะก็ได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งวันนี้รายการเราเป็นรายการผู้หญิงเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงดูอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องการเก็บสถิติเกี่ยวกับเด็กและสตรีในอนาคตมีการเก็บสถิติเหล่านี้บ้างไหมคะ
แน่นอนค่ะก็สำนักงานสถิติแห่งชาติเราให้ความสำคัญกับ ประชาชนทุกกลุ่ม
ค่ะ
และโดยเฉพาะเด็กและสตรีเนี่ยค่ะเรามีการสำรวจโครงการที่เรียกว่าสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทยเราทำมาแล้ว4ครั้งนะคะ
อืม
เราใช้ขนาดตัวอย่างใหญ่มากนะคะก็คือ
ค่ะ
40,000 กว่าครัวเรือน เป็นโครงการที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเด็กและสตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะเราได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ อืม
องค์การยูนิเซฟประเทศไทยในการให้ความรู้และข้อมูลเหล่านี้จะสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ในระดับสากล
ค่ะ อืม
อืม
นะคะผลการสำรวจเราจะพบว่า มีความก้าวหน้าของ ด้านเด็กและสตรีหลายด้านเช่นอัตราการมีบุตร
อ๋อ
ในวัยรุ่นเนี่ยลดลงนะคะ
อืมค่ะ
อา
การลงโทษเด็กด้วยวิธีรุนแรงที่บ้านมีแนวโน้มลดลงเป็น
อืม
อืม
สิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดีของแม่นะคะก็นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของโลกนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยค่ะท่านจะรู้เลยว่า
ค่ะ
เด็กที่ มีภาวะโภชนาการอ้วนเกินไปผอมเกินไปผอมแห้งแคะ
อืม โอ้
ค่ะ
แกนต่างๆเนี่ย
ละเอียดมากเลยเนาะ
อืม
มีอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ
อืม อืม
การเลี้ยงดูของแม่ให้นมบุตรหรือไม่มากน้อยเพียงไรเหล่านี้ หน่วยงานภาครัฐหรือผู้เกี่ยวข้องสามารถนำไปกำหนดนโยบาย แล้วก็สามารถเปรียบเทียบในระดับสากลเป็นการยกระดับประเทศไทยให้
ค่ะ
เท่าเทียมกับระดับนานาชาติได้ค่ะ
แบบนี้คือจะเก็บสถิติทุกๆ 3-4 ปี
ค่ะ
อืม
แบบนี้นะคะ
ตามแผนตอนนี้เราก็จะจัดเก็บทุก 3-4
ค่ะ
ค่ะ
ปีนะคะ
พวกเราค่ะในฐานะประชาชนคนธรรมดาค่ะจะให้ความร่วมมือกับสำนักงานสถิติแห่งชาติได้อย่างไรคะ
ค่ะก็ความร่วมมือของประชาชนนะคะก็คือให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับคุณมาดีจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ที่เราจะลงไปจัดเก็บข้อมูลตามโครงการที่ดิฉันกล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ แล้วท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าข้อมูลของท่านจะรั่วไหลหรือโยงใยเกี่ยวกับการเก็บภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
เราจะเก็บข้อมูลของท่านเป็นความลับ เราจะนำเสนอผลเป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ
อื ม
ก็ขอทุกเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมสร้างอนาคตไทย แล้วก็ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ
นะคะ วันนี้ได้ข้อมูลดีๆ
ค่ะ
มากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณวันเพ็ญมากๆนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบพระคุณค่ะอืม
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมแขกรับเชิญของเรานะคะ ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ จะเป็นอะไรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ผู้หญิงอยากเล่า Top Secret เมาเรื่องลับ